สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Better Being by BIM
ชีวิตที่ดีกว่าด้วยคุณค่าของบิมครับ
Better ก็แปลว่าทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไรอยู่ตอนนี้ก็ตามนะครับ เราก็ควรจะต้องทำวันนี้ให้ดีกว่าวันวาน และทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ ส่วนคำว่า being เราเคยเรียน verb to be กันแล้วนะคะเป็นอยู่คือนะคะ
ครับ อืม
ก็แปลว่าชีวิตความเป็นความอยู่ของเรานั้นเนี่ยต้องทำให้มันดีขึ้น
ครับ
นะฮะโดยที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ไทย จากหลากหลายสาขาที่รวมกันทำการค้นคว้าวิจัย ด้วยพืชผักผลไม้ไทยจนได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการที่จะดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราคำว่าบิมตรงนั้นแหละครับก็คือเป็นเรื่องของ balance immunity นะครับก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันที่มีความสมดุล
การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยนะครับเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพซึ่งโลกในทศวรรษใหม่ๆเนี่ยเขาจะหันมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น
การจะมีสุขภาพดีเป็นความรับผิดชอบของตัวเราเองแต่เมื่อไหร่เราสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันเป็นภาระของคนอื่น
อืม แล้วต้นทุนของการป้องกันการเสริมสร้าง ต่ำกว่าการรักษา
ถูกต้องครับเพราะถ้าเราสามารถปรับภูมิคุ้มกันของเราที่มันมีสภาพไม่สมดุลให้เกิดสมดุลขึ้นเนี่ยแม้แต่คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็สามารถจะมีชีวิตที่มีคุณภาพได้นะฮะและตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ไทยของเรานั้นเนี่ยได้คิดค้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลตรงนี้ ซึ่งจะทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บได้ เป็นอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยา
ครับ
นะฮะเป็นอาหารเสริมที่เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไปดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาหาเราหรือทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเบียดเบียนเรานั้นเนี่ยไม่สามารถจะเบียดเบียนเราจนกระทั่งทำให้เราเสียคุณภาพชีวิต
อืม ครับ
นะ
มาถึงโรควันนี้
โรควันนี้คือโรคเบาหวาน
โอ้โหเป็นโรคที่เขาบอกว่า you are what you eat
นะฮะ
คือเรากินอะไรเข้าไปมักจะเป็นอย่างนั้นก็คือไอ้เจ้าโรคนี้แหละ
โรคเบาหวานเนี่ยเป็นเกิดจากเบต้าเซลล์ของตับอ่อนของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอกับการที่จะไป
ครับ
รับรองไอ้การที่เรากินของหวานหรืออะไรต่างๆเข้าไป
อืม เอาน้ำตาลไปใช้
ฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอินซูลินเป็นอะไรคะเป็นสารที่ช่วยในการนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไปเป็นพลังงาน
ครับ อืม
ดังนั้นผู้ที่เป็นเบาหวานจึงมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกตินะอินซูลินไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ ก็คือมีทั้งสองประเภทเลยก็คือประเภทแรกเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้ได้ประเภทที่สองก็ดื้อด้วยนะไม่ยอมเลย
ไม่ยอมเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินทำงานไม่ได้ตามที่ควรจะทำงาน
ครับ
นะฮะคืออินซูลินไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยนะฮะ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเป็นเวลานานๆนานๆเนี่ยก็จะมีผลในการทำลายหลอดเลือด
อืม โอ้
นะคะ
หลอดเลือดซึ่งเป็นที่ลำเลียงเลือดของเราอาหารของร่างกาย
ฮะ แล้วก็จะทำลายระบบประสาทส่วนปลายเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานจึงจะมักจะเป็นเท้าชา
ไม่รู้สึก
มือชาไม่รู้สึกนะ
แล้วเวลาเป็นแผลก็จะหายาก
หายากมากนะฮะ แล้วถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างดีเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อน
ครับ
คนเป็นเบาหวานจะมีญาติที่ตามมาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ คือโรคหลอดเลือดหัวใจ
มาเป็นแพ็กเกจ
นะโรคหลอดเลือดสมอง
อืม
ภาวะแทรกซ้อนทางสายตาที่เรียกเบาหวานขึ้นตา
ขึ้นตาอืม
นะคะนั่นก็คือตาจะไม่ดีละนะคะแล้วก็ไตก็จะเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดคือแผลเรื้อรัง บางคนที่เป็นเบาหวานแล้วไม่ดูแลตัวเองนะคะ
อืม อืม
ก่อนเสียชีวิตนะคะอย่างกับลูกฟักค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนไปเยอะขึ้นหลังจากที่เราได้มีเทคโนโลยีมีวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์เพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นไปดูครับบุคคลซึ่งเป็นโรคเบาหวาน
ครับ
จะมาเป็นพยานที่เป็นประจักษ์ให้เราได้เห็นในสิ่งที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิม
อืม
สามารถทำอะไรได้และเราก็จะมีนักวิชาการ ในกลุ่ม Operation BIM เนี่ยมาช่วยอธิบายว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปทำอะไร ในร่างกายของมนุษย์จึงทำให้คนที่ เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับได้รับการดูแลให้เกิดสมดุล
ครับ
แล้วคุณภาพชีวิตก็กลับคืนมา
ครับไปชมกันเลยครับ
น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสัก70กว่าได้
ครับ
71 72 73ก็อยู่ในช่วงนี้ฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสัก3 เดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือ59พอน้ำหนักมันลด ตาก็เริ่มพร่า
อืม
เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย
อืม
หมอกที่หมอกทึบๆอ่ะ ช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ย มันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอด
อืม
ไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
ครับ
นายแพทย์เขาบอกว่า สงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ย ก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณ500
โอ้ทานกี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่ กลางคืนเนี่ยก่อนนอนใน2แคปซูลเช้านี่2แคปซูลหลังจากนั้นเนี่ย
สองแคปซูล ไหนบ้างครับ
ประมาณสัก ช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะ
ครับ
หมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่104
104
104ไม่ใช่140นะครับ
104โอ้โห
104แล้วอยู่ระดับนี้
อืม
ทั้งหมด6 เดือน7 เดือนมาแล้ว
อืม
บางเดือนนี้ไม่ถึง100ด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึง 100เดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ
ผมเหมือนผมอายุ40อะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
ไปหาหมอหมอตรวจว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดดูก็ขึ้น 180หมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าเป็นความดัน
อ้าว
ขึ้น ก็ต่อให้ยาความดันต่อ
ครับ ความดันอีก
กินขวดไปกินกินกินมาก็ไปบอกหมอว่าทำไมอ่ะปวดท้องหมอว่าเป็นกระเพาะอ้าวให้ยากระเพาะกินเป็น4แล้วนะไปตรวจหมอว่าอ้าวคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินเสร็จประมาณ6
อ่า อ้าว
ปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
หมอบอกว่าไตคุณมันเสื่อมคุณกินไม่ได้แล้วคุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ความดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
จะฉีดไอซูลิน
อินซูลินเข้าไป
นี่ยังมีอยู่เลยนี่ เอามาเลยให้อาจารย์ดูเลย
ต้องพกติดตัว
ถ้าพกติดตัวไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดู
เดี๋ยว
มาให้ ทุกเดือนทุกเดือนเลยไป
คือ คือคนเป็นเบาหวานหนักๆใช่ไหมต้องฉีดอินซูลิน
ฉีดหมอว่าฉีดวันละ2 เข็ม
เหมือนพวกติดยาเลยนะ
เมื่อพอติดยาเลยเช้าเข็มหนึ่งตอนเย็นเข็มหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
4 ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลย4 ปีพาไปซาอุนุ่งเป็นกระป๋องเลย
อืม
กลับมาก็พอดีเจอกับน้องเซะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเกี่ยวกับอาหารเสริมหน่อยผมก็ เข้าไปว่าฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่า มากินพอกินกระปุกแรกก็รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรเมื่อก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่2ก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่นะฮะแล้วก็กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ ฉันฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็วันที่11ที่แล้วนี่
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะ
87ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอ
ยาทุกตัวของอื่นตั้งแต่เจอกับบินไม่เคยกินเลยยานู้เอาอันนี้อย่างเดียว ของความดันไขมันอะไรก็ตัดไม่กินเลย
ไม่กินเลย โอ้โห
กินแต่บินอย่างเดียว
ตอนนี้ยังฉีดอินซูลินอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เลิกแล้ว
ทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ ความดัน
87ความดัน103
103
สาเหตุที่คนเป็นเบาหวาน ก็เพราะว่าในเลือดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากเกินไปนะครับมากกว่าปกตินะ แล้ว เมื่อมีมากกว่าปกติ ก็ทำให้เกิดอาการข้างเคียงทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเยอะแยะมากมาย มีอาการติดตามมา เป็นชุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะดูแลให้ เป็นปกติอย่างรวดเร็วนะครับ และสาเหตุ ผู้ที่มีปัญหาเบาหวานเขาก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่า มีเม็ดเลือดขาวเนี่ย หลั่งสาร ที่ทำลายตับอ่อน คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาและ TNF อัลฟาในระดับที่สูงเกินไปนะครับสารทั้งสองตัวนี้เมื่อมันทำลายตับอ่อน มันก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับ เมื่อหลั่งอินซูลินน้อยลงอินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาล ไปป้อน เข้าสู่เซลล์ได้ พอสมควรได้มากเท่าที่ควรเพราะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะฮะก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่ 1 ในขณะเดียวกันครับสารทั้งสองตัวนี้ มันทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย ก็หมายความว่าถึงแม้จะมีอินซูลินมากเพียงพอ ในเลือด แต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ แล้วก็ไปป้อนน้ำตาลเข้าไปในประตูเซลล์ให้ไปใช้ได้ เพราะนั้นน้ำตาลก็ยังเหลืออยู่ในเลือดมันเบาหวานในเลือด จึงสูง น้ำตาลในเลือดจึงสูงจากการทดสอบของเรานะครับที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลบิมสู่สีฟ้า เช้า2แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน2แคปซูล เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูเราก็พบว่าในวันที่15เนี่ย มีการลดลงของสาร TNF alpha และ interferon gamma อย่างชัดเจน และนั่นคือสาเหตุ ที่ทำให้ อาการเบาหวานเนี่ยลดลง แล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าท่านที่ใช้แคปซูลของเราแล้วอาการเบาหวานก็ลดลง
เป็นไงครับได้เห็นแล้วว่าผู้ซึ่งมีประสบการณ์เป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อ
อืม
ว่าบิมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าชีวิตของเขามีคุณภาพ
ครับ
ต้องถือว่าการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ยนะครับถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ครับ
แม้แต่คนเป็นโรคเบาหวานก็สามารถจะดูตรงนี้ได้
ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่า เป็นกรรมพันธุ์เป็นยังไงก็ไม่หาย
ไม่จริงแม่พี่ไม่เป็นพ่อพี่ไม่เป็นแต่พี่เป็น
เอาอันนี้เป็นเหตุที่เกิดจากตัวตนเองนะครับแต่ว่า
พี่ไม่ออกกำลังกาย
อ่า
พี่บอกเลยสาเหตุที่พี่เป็นนะหนึ่งพี่ไม่ออกกำลังกายเป็นเวลานานมากนะฮะสองพี่เป็นคนที่
ครับ
กินหวาน
ชอบรสหวาน
คือทานอาหารทานข้าวเสร็จจะต้องกิน
ขนมหวาน
ขนมหวานจะต้องกินผลไม้รสหวานอะไรทำนองเหล่านี้เอาล่ะของฝากวันนี้อยากจะบอกว่าถ้าท่านมีปื้นสีดำที่หลังคอ
ของหวานเออ หลังคอก็คือท้ายทอยนะฮะ
ต้องช่วยให้ญาติพี่น้องดูนะคะ
ครับ
มันจะเป็นอาการของโรคเบาหวาน
อุ๊ย
แล้วถ้าเป็นผู้ชายอันนี้เซ็กซี่หน่อยนะคะ
ครับ นะฮะ
ปลายอวัยวะเพศจะหนาขึ้น
โอ้
แล้วก็จะเริ่มมีรอยแตกเหมือนกับปากแตกหน้าหนาว
อันนี้เป็นสัญญาณของอาการ
เป็นสัญญาณของโรคเบาหวานแต่บางคนไม่รู้ไง
อ
นึกืว่า
ม
อากาศแห้งหรือเปล่าบางคนอาจจะเอาครีมไปลงไปอะไรต่างๆแล้วคิดว่าจะหาย
อืม ก็ไม่หาย
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะต้องใช้วิธีการขลิบแก้เลยถ้าท่านต้องการความมั่นใจ
ครับ
อยากรู้เรื่องจนแน่ใจว่าเราไม่ได้มานั่งพูดจา โกหกพกลมอะไรต่างๆเนี่ยถามรายละเอียดเข้ามา 026464800 แล้วท่านจะได้ Better Being by BIM อย่างแน่นอน
ใช่แล้วนะครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองได้นะครับที่ www.bim100.com นั่นเองนะครับ
เอาละครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วฝากเอาไว้ต้องมีชีวิตที่ Better Being นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิจัย และพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง